ได้ข่าวว่าโหมดนี้เนี่ยมันสนุกมากเลยใช่ไหมผมเองเนี่ยก็แอบคิดนะว่ามันจะสนุกตรงไหนวะกะอีแค่ตบลูกบอลตบไปตบมาเนี่ยฮึม เดี๋ยวลองเล่นดูหน่อยกันแล้วกันนะครับไปดูกันสิ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในโหมด Blade Ball ครับที่แปลเป็นไทยว่าใบมีดลูกบอลนะฮะ <laughs> ก็เห็นโหมดนี้เนี่ยมีคนบอกว่าสนุกอย่างนั้นอย่างนี้ดีมากเลยแบบนั้นแบบนี้นะฮะผมก็อยากจะมาลองดูบ้างนะครับเพราะงั้นแล้วคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น อี พี แรกของช่องเรานะครับและดูอาวุธผม เป็นไง โฮ้เปลี่ยนดีกว่า <laughs> เปลี่ยนเป็น นี่ดาบแตงโม โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมแรกกันเลยแล้วทำไมไม่เห็นนับถอยหลังเลยอะไม่เริ่มวะ โอเคย้ายห้องก่อน เอาละมาเริ่มกันเลย กดคลิกเมาส์ไม่ได้นะไม่รู้เป็นไรนะครับต้องกด F อย่างเดียวเลย แบบนี้มันเล่นยากอะเนี่ย แล้วมันจะแช่ลูกบอลทำมะเขืออะไรวะน่ะ โอ้โห เรียบร้อยแช่ดีนัก โอ้โหประมาทไม่ได้เลยพวกนี้ โอ้โห ประมาทไม่ได้เลยฮะ มันแช่บอลอีกแล้วมันแช่บอลอีกแล้ว โอ้โหตายไปอีกหนึ่งครับ เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วใครจะเป็นคนโดนคนต่อไป ปัง อุ้ยแช่แข็ง ตายไปครับผม <laughs> เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งฮะ เอ้า อ้อผมกดเร็วไป บอลมันช้าลืมไป เรียบร้อยโหเอ้ยไม่น่ามาพลาดเลยแบบนี้เลยตกใจนะฮะนึกว่าบอลเร็วอืมอืมอืมเล่นลิงชิงบอลกันเหรอเอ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 อโอ้โหมึงเล่นกันเหนือมนุษย์เกินไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหมึงเล่นเก่งขนาดนี้กูจะมีโอกาสชนะไหมเห็นไหมชนะจริงด้วยเออ มาขออีกสักรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อือหือ เริ่มเกมมาก็แตกสองแล้วฮะ เอ้าตายง่ายแท้นี่แชมป์เกมที่แล้วนะฮะสิบห้า วาย เอ้ารอบนี้ทำไมแตกเร็วจังวะ ปัง อ้อผมกดเร็วไป โอ้โห มาขอใหม่ท่านผู้ชมครับรอบนี้บอกเลยว่าจะไม่เหมือนเดิมครับ ขอใหม่ขอใหม่ เอามีคนจองเสาแล้วว่า มาขอใหม่ครับรอบนี้หวังว่าจะไม่จบโง่ๆแล้วนะฮะ เราขึ้นไปยืนบนเสาโรมันได้ไหมเนี่ย โอ้โห มา ต้องใช้สมาธิเล่นน่ะแม่งเล่นไปพูดไปไม่ได้ท่านผู้ชมครับ แตกไปอีกหนึ่งครับ โอ๊ย เฮ้ย นี่ผมไม่พูดเลยนะผมใช้สมาธิเล่นมากนะผู้ชม โถคุณพวกคุณก็เกินผมเพิ่งเล่นเองนะแล้วคุณจะมาแกล้งคนที่เพิ่งเล่นแบบนี้ได้ยังไงเออผมเล่นได้ขนาดนั้นน่ะก็ดีเกินไปละ โอเคคลิปนี้ถือว่าเป็น อี พี แรกนะครับของเบสบอลนะฮะยังไงก็ถ้าชอบนะครับฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะมาจัดหนักๆเลยจะฝึกเดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดด้วยนะฮะเผื่อเพื่อนๆอยากเล่นด้วยกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ